นิทานเรื่อง ลูกเป็ดหลงทาง เช้าวันหนึ่ง แม่เป็ดพาลูกเป็ดทั้งห้าตัวเดินเล่นริมบึง ลูกเป็ดน้องเล็ก ชื่อปุยฟู ชอบดูดอกไม้และผีเสื้อ จึงเดินช้ากว่าตัวอื่น ปุยฟูเห็นผีเสื้อสีเหลืองบินผ่าน ก็รีบเดินตามเข้าไปในป่าหญ้า พอรู้ตัวอีกที แม่และพี่ๆ ก็หายไปหมด ปุยฟูร้อง กาบกาบ แม่อยู่ไหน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  ระหว่างเดินหาแม่ ปุยฟูพบเต่าน้อย ชื่อตะวัน ตะวันถาม หลงทางเหรอ เดี๋ยวฉันช่วยหาเองนะ ทั้งสองเดินไปด้วยกันอย่างระมัดระวัง ทั้งสองมาถึงลำธาร ปุยฟูกลัวน้ำเชี่ยว ตะวันจึงให้ปุยฟูขี่หลังช้าๆ แล้วพาเดินข้ามไปอย่างปลอดภัย เมื่อเดินต่อไม่นาน ก็ได้ยินเสียงแม่เป็ดร้องเรียก ปุยซู อยู่ไหนลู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 ก ปุยฟูรีบวิ่งออกไปหาแม่ แม่กอดแน่นด้วยความดีใจ คติสอนใจนิทานเรื่องนี้ เมื่อแม่เป็ดถามว่าทำไมถึงหลง ปุยฟูตอบว่าเดินตามผีเสื้อ แม่จึงบอกว่า การสำรวจโลกสนุก แต่ต้องอยู่ใกล้ๆผู้ใหญ่เสมอ เพื่อความปลอดภัย นิทานจบแล้วนะคะ ฝากเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคน กดไลค์ กดแชร์ นิทานเรื่องนี้ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิทานเด็ก Kids Happy ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ